อยู่กับแม่เวล่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะเรื่องนี้ รอบนี้เดี๋ยวดูก่อนนะทำเท่าไหร่บ้าง อ่ะนี่นะคะ นี่มันหมีเยนาโอมิไม่ใช่หรอ
ใช่
อ่ะสองสี่แปดนะคะ หาสี่จี้ใช่ไหม ลูกบาทแบบเลือกจี้ top สาม เอส บวกโอ้เลือกอะไรอ่ะ มีอะไรให้เลือกบ้างนี่
ไม่รู้มัน checklist ไม่ได้อะแล้วไม่ไม่มีบอกในประกาศอะ
top สามหรอ หมัดปะหมัดถุงมือไททันไหมแล้วก็บัตรเชิญไหม เพราะว่ามันมีนะที่เปลี่ยน skin อะน่าจะประมาณนี้ อ่ะสองสี่แปดเราต้องหา A บวกแปดชิ้นนะคะ แล้วก็อีตัว A อีกประมาณสิบสองนะคะ เพื่อมาเปิดเชฟหมีนินจาที่ฉันใฝ่ฝันคริสเตียนลาบตองเรื่องนี้อ่ะเราไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะหนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยนะ
เปอร์เซ็นต์ก็ ต่ำนะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์กดยิ่งกว่าเดิมเมื่อก่อนว่า
ใช่
หนึ่งจุดสอง วันนี้แล้วนะ หนึ่งจุดหนึ่ง ยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะเอามาเริ่มต้นที่ สามหมื่น นะคะ สามพันสองร้อยห้าสิบ เนาะมาดูว่าจะเสียเท่าไหร่ ก็ถ้าพันละหนึ่งใช่ไหม ก็จะเสียประมาณ แปดพัน แต่ฉันคาดการณ์ไว้น่าจะประมาณ เจ็ดพัน หกพัน เจ็ดพัน ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็คือต้มแล้วนะเรื่องดีคือเอบวกอะดังไปไหมเนี่ย
เอออกเยอะเกือบสาม
แต่เอไม่ออกแสงอะไรอย่างหนึ่งดองไม่ได้อะไรเรื่องดี
เวลาจะไม่จะไม่เลยเลย
นะหนึ่งพัน เอสมาเลย
ไม่น่าไหวนะ
พวกแวดนะหรือว่าเราทำเช้าไปเขาเอาเลทออกไปเถอะเรื่องดี
มา
เราถ้าเราแบบเป็นผู้เล่นที่แบบเอ็นเกมแล้วอะอุ้ยมาแล้วนี่ไงกระตุก เออหนึ่งชิ้น สภาพ
เอออีกเจ็ด
เออเสียเสียเสียไปพันกว่าเพิ่งได้อันหนึ่งนะคะเพิ่มเหรอวะมันใช่แต่คนก็อาจจะ แต่ถ้าเป็นเชฟหมี origin นั่นแหละสามแปดก็จะได้อันเดียวเหรอเรื่องครบแล้วล่ะ
แล้วแหละ
ถ้าเวลา
ออกจริงนะทีมงานคอล็อกเปล่า
อุ้ย
เติมเติมทุกกรณี
เพื่อจะให้เราไปบรรลุนเรื่องนี้ก็คือเชฟเพื่อเชฟเพื่อมาก็คือเอเท่านั้นหุยมาแล้วนี่ไงโอ้ยอีเชฟอีเชฟเพื่อมาได้จริงๆสองแล้วทุกคนโอ้ยไม่เพยไม่เพยของจริงถ้ามาแบบ
มาแล้วมาแล้ว โดนระเบิดเพราะว่าอีนี่วิพอเท่าไหม
คุ้นอยู่นะ เปิดเนาะโอ้
ดูเหมือนไม่ช่วยเลย
ค่ะไม่ได้มาจะเป็นเราก็ไม่มีเลยเพชรอีเพยคนนะเรื่องดี
เก็บไปรอ
บ่ายโมงเนี่ยมาใช่
ร้ายเหลือเกินเจ็บใจมาก
คือตอนนี้มันไม่ใช่พันละหนึ่งแล้วอยู่เชมและ ป้าเธอห้าพันได้สองชิ้นต้องไปหาทำนะทุกคน โอ้โห
หำ หำจริง
เฮ้ยมาอีกแล้วเออนี่ไง
หรือว่าเราต้องรอเปลี่ยนภาษาหรือเปล่า
สี่แล้วเธอครึ่งทางแล้วป้า
เอ อ
ครึ่งทางแล้วทุกคน
ถึงทางแล้ว
มันเริ่มปลด
ป่านนี่ไม่กล้าป่าน
ปลดความอวยชละเรื่องนี้ อ่ะครึ่งทาง
นาตาจะเลยอ่ะเล
อ่ะ พันใช่ไหมตอน
ใช่ใช่
มาสมพรปากสู้เลยนะฉันกดด้วยความเหล็กมาตรฐานนี่คือเออ
อี
นะมันมันแพง
แล้วไม่ใช่เวอร์ชัน dark ด้วยนะ
ใช่ โอ้ ทักมาหลังทำอะไรก็ไม่รู้เออ วันนั้น ฉันว่ากับอีแค่จี้อะไรก็ไม่รู้มาแล้วนี่นี่มาละ ห้า
เออ
ออกยาก เรื่องดี นะก็ดี อ่ะเรื่องดี อ่ะอุ้ยไปแล้วนี่ไง หกแล้วนะ
เออ
มาเปลี่ยนละเพื่อมันเป็น ไงเพราะว่าฉันเริ่มต้นที่สามหมื่นสามมาแล้วนี่ไง เท่าไหร่อ่ะเหลืออันเดียวปะ เจ็ดใช่ไหม
ใช่เหลืออันเดียวเหลืออันเดียว
ไปกดอมดาวค่ะ <laughs> อีกอันเดียวจะว่าจะอยู่ในอมดาวแน่ๆเรื่องนี้ ไม่มาค่ะอีกเพื่อให้มันจบที่
ให้มัน
อันเดียวเองอ่ะยากจังวะ มาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่
เออสักที
ปิดแล้วค่ะทุกคน โอ้แรงมาก ประมาณนะ ประมาณ แปดพัน
แปดพัน
ไม่ไม่ไม่ถึงแปด เจ็ดพันปะ
เกือบเกือบแปด
เจ็ดพัน
เออเกือบเกือบแปด
เจ็ดพันกว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเกือบแปดอ่ะก็แปดนั่นแหละอ่ะก็แปดพันจบก็ตีไปแปดพันเพราะว่ามันมันสามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบไง
ก็ ก็จุก อืม
มันก็เหลือประมาณสักประมาณสามเจ็ดสามเจ็ดห้าศูนย์มั้งเออ สภาพเธอ อีเวดีเชฟบีเล่นซะแล้ว เอาจริงๆมันควรเสียสักสามพัน <laughs> เหลือให้ได้ฉันสักสามหมื่น
ใช่ไหม
หน่อย อย่าหาทำนะคะฉันบอกเลยถ้าไม่โอยเนี่ย นี่คือคนไม่โอยนะคะดูไว้อีเวนต์ อ่ะก็ฉันจะเลือกเชฟหมี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตัวไหมเชฟหมี่เรา เชิญนี่อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยมันแลกผิดนะทุกคนน่ากลัวเลยเนี่ย
เกือบนะเกือบนะ
เออ
อย่าไปแลกออฟใช่นะ
อุ้ ย อุ้ยทำไมมันเด้งขึ้นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เป็นงั้นแหละ
เติมซูเปอร์ไหมครับเติมค่ะ
มันไม่เติมเท่ากับผักนะจริง
ไม่เติมไม่ไม่เติมไม่ต้องทำนะคะอีเวนต์นี้แต่ว่าถ้าถ้าหมีปกติก็ได้อยู่แต่เราต้องเติมเรา เจ้าแม่อยู่แล้วนะคะ อ่ะเชฟหมีนินจานะคะทุกคน ตัดนางฟ้าไหมอุ้ยอันนี้ก็ดีเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวขอ เอ้ยเดี๋ยวค่อยเติม อันนี้มีอะไรนี่แถมใช่ไหม
ใช่ แต่มักจะสองออกอันสองสองอันสุดท้ายตลอด
โอ้ยโดนหมุนรายการหรอ แรงนะโอ้ยอยากได้อันนี้อยากได้แกมแม่เหล็กโลหะ ยังไม่มี อืม เฮ้ยบัตรเชิญฉันมีแล้วฉันมีฮาโลวีน เฮ้ยแต่เมื่อก่อนหายากมากเลยนะอีบัตรเชิญคิตตันเนี่ย วี ไอ พี เนี่ย
ใช่
ไม่แหละ เออก็มาให้หมดเลยสักที ว้าย <laughs> ออกจริงด้วย
แรงมาก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันอวยฉันละนี่นะ <laughs> แกไม่เลยเหรอฮะ
มาอวยตรงนี้เหรอ
เอามาทำไมไม่รู้เก็บไว้นะคะเราไม่มีจี้ดูดมุม ถือว่าค่อนข้างดี เออ อ่ามีเวอร์ชันซูเปอร์นะคะเก้าสิบเก้าบาทก็ต้องเติมนะคะ เราไม่ซูเปอร์ไม่ได้ ก็เรียบร้อยสำหรับอีเวนต์รอบนี้นะคะก็เลือกเป็นเชฟหมีนินจาเนาะเพราะว่ากว่าจะ comeback ก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันมาทั้งทีก็ต้องจัดเลยนะคะสำหรับสาย debuff อย่างเรานะคะก็ ไม่อวยเลยเกมนะคะเสียไปตั้งแปดก็ตีไป แปดพัน อยู่แต่มันก็ไม่ถึงแต่มันเกือบถึงแหละนะแรงมากไม่อวยเลยอะเธออย่าหาทำนะมันไม่ใช่จี้แบบว่าทั่วไปด้วยนะมันเป็นจี้เฉพาะทางอีกต่างหาก ไม่ใช่จี้พื้นฐานที่ควรจะมีนะคะก็ถ้าใครจะทำก็ต้องคิดว่าต้องเติมนะอีเวนต์นี้เพราะว่า ถ้าไม่เติมแล้วเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างอยู่แบบ feel ไม่สุดอะถ้าเติมปุ๊บมันถึงจะเป็นขั้นสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละนะคะก็ถ้าใครทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีละกันสำหรับวันนี้ได้จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่านานๆมาทำทีก็เล่นฉันเอาเลยนะคะเรื่องนี้ โอเคไปละบ๊ายบายนะคะทุกคนเออ